โควิดเว้าอย่าเว้าไทยแหมเว้าภาษาอีสานแหมเออ
อีสานเนี่ย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เป็นโควิดครับนี่โควิดนะครับนี่ โควิดนะครับไอคน บ้านเฮานะครับบ้านเฮาอยู่นะครับนี่อันนี้ครับอันนี้เชฟโก้ครับนี่เชฟโก้อยู่ที่นะครับนี่
อ่า
นี่นะครับนี่เบื้องหลังครับเบื้องหลังนี่อันนี้เชฟโก้อันนี้เชฟยันนะครับนี่เชฟยันนะครับนี่
อ่า
ว่ากระทบหรือไม่กระทบนะครับคำว่าโควิดโควิดนะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับที่หลับที่นอนที่อยู่ที่กินนะครับ อันนี้เชฟตะวันก็ไปนู่นนะครับเดี๋ยวจะห้องว่างเปล่าไปชิบูย่า ครับผมนี่ครับสภาพครับสภาพนี่ครับกับโครงข้าวไม่มีแล้วครับ
รายงานสดจากไสล่ะ
รายงานสดจาก คาวาซากินะครับคาวาซากิโตเกียวโตเกียว
สวัสดีครับ รายงานสด
อ้าวนี่มาอีกแล้วครับมาอีกหนึ่งท่านแล้วครับเนี่ยนี่อันนี้อยู่อันนี้บริเวณชั้นสองนะครับนี่ชั้นสองนะครับเยี่ยมหมอนะครับเยี่ยมหมอเยี่ยมหมอเลยเยี่ยมหมอเลยตอนนี้ครับเห็นไหมครับเยี่ยมหมอนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อน